ฮะสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมครับ ชื่อใหม่ละอะไรนะ Clancy TV Clancy TV นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมา เอ่อโปรโมทเซิร์ฟหรือรีวิวเซิร์ฟนั่นเองนะครับ เป็นเซิร์ฟที่ผมสร้างกับเพื่อนนะครับ เพื่อนที่ยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็อันนี้ผมทำนะครับ ถ้าอยากรู้มันให้ทำป้ายอะไร ก็เข้ามาดูนะครับ ผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ใต้ล่างนะครับ ก็นี่ประมาณนี้ นี่เพื่อนทำนี่นะครับ มีผมอยู่คนเดียวนะ เพื่อนไม่อยู่นะครับ ก็ไปดูเอ่อกดนะครับ อันนี้ผมทำเอง เฮ้ สวย แอดนะครับ แอดก็มีเพื่อนผมนะครับ เจ้าของเซิร์ฟ ผมก็แอดมินนะครับ กดเลยนะครับ หนึ่งนะครับ ห้ามขอ โอ พี หรือยศนะครับ สองนะครับ ห้ามใช้ mod หรืออื่นๆนะครับ ข้อสามนะครับ ห้ามเกรียนเซิร์ฟนะครับ ข้อสี่ครับ ห้ามด่ากันในเซิร์ฟ ข้อห้า ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นในเซิร์ฟนี้นะครับ ข้อหก แอดมินรออย่างอย่างเดียวนะครับ <laughs> อันนั้นผมเขียว เอ้ยเขียนนี่ รูปอีกนะครับ นี่ผมสร้างนะครับ รูปสุดยอด อันนี้นะเพื่อนผมก็หายไปนะครับ สงสัยว่าทำไมผมไม่บินนะครับ เพราะว่า โอ พี หายครับ อยู่ดีก็หายนะครับ แต่ผมพอเพื่อนมาเดี๋ยวผมค่อยขอ นะอันนี้คือ shop นะครับ ร้านขายของ แจกของก็คือ จะมีเงินอยู่ในตัวหนึ่งร้อยนะครับ นี่มันก็จะแค่สิบบาทเองนะครับ ก็ซื้อได้ ไม่เป็นไร ผมก็ไม่มีของหรอก อันนี้คือชั้นล่างอีกนะครับ อันนี้คือที่แรกของ เอ้ย อะไรอะ B I มันคืออะไรวะ อะไรอะ ดูเงินพิมพ์ โอเค เขามีบอกนะครับ อันนี้ให้ดูนะ แล้วก็ อันนี้รูปอันนี้ผมจะไม่ให้ดูนะครับ อย่าให้มาดูกันเองนะครับ อันนี้คือขายอะไรซื้อของ ผมจะยังไม่ให้ดูรูปข้างหลังนะครับ ให้มาดูกันเอง นี่คืออะไร ไม่ครับ หิน ไฟ ไม้ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามอง อย่า stop อย่า stop ดูนะครับ อย่า stop ดู ยังไม่ดูหรอก เงอะ แล้วก็ของ อันนี้เซิร์ฟก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ นะครับ ไปไปดูกันต่อ จะจุ๊บจุ๊บ ลง โช แล้วก็โซนวาร์ปนะจะมีแค่สองอันนะครับ ที่บีเอหนึ่ง ปะทะหนึ่งนะครับ แล้วก็โซนสร้างบ้านนะครับ อันนี้คือบอลลูนที่เพื่อนผมทำนะครับ สวยมาก <laughs> ชมเพื่อน นี่นะครับ สวยงามราคาตาถุย <laughs> เจอ อ่ะเราจะไปดูนั่นก่อนดีกว่าไป เอ่อ สำหรับใครนะครับที่ บล็อกอินบล็อกอินนะครับ มีก็ดีอยู่นะครับบล็อกอินที่นี่นะครับ ก็ดีเลยทีเดียวตีตีได้หรือเปล่าไม่รู้ตีอันนี้ไม่ได้นะครับ อ๋อได้ดีกว่าอ๋อผมเป็นผมเป็น โอ พี อยู่มั้ง แค่ โอ พี หายนะครับไปดูเดี๋ยวให้เพื่อนซ่อม เนี่ยนะครับก็ไปสร้างบ้านกันได้เอาจะ อ๋อนี่บ้านผมนะครับด้านบ้านเรา เอ้าอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยหรือ เจะเจะ เออ นี่นะครับคือ บ้านแอดนะครับ โฮม แล้วก็ชื่อแล้วก็แอดมิน นั่นบ้านผมที่ผมสร้างนะครับ จะไม่ปักชื่อ นะครับ เออ ไปขอโทษด้วยครับที่เมื่อกี้ อาครับอา ใครรู้นะครับว่าทำเสียงประกอบยังไงก็บอกผมด้วยนะ ผมทำไม่เป็นน่ะ อายนะ เยอะ ให้เพื่อนผมมาก่อนแล้ว เอ่อ แต่ของอะยกเลิกไม่ได้เลยนะครับ ของอะพวกผมให้ฮอน โอ พี หรือยศผมพวกผมไม่ให้นะครับ กว่าจะสร้างเซฟอันนั้นได้ เออเขาเรียกว่าอะไรนะสปาวนี่ยากมากนะครับ เนี่ยทำถึงเที่ยงคืนอะ ประมาณ โอ้ยโทษ เอ้ยออกดิสปาว ทึบ ก็สำหรับวันนี้นะขอบายบายก่อนเลยแล้วกันถ้าใครอยากดู เฮ้ย มิกกี้ ที่ผมไม่ให้ดูนะครับมาดูกันได้นะมันอาจจะตลก ไม่รู้นะครับก็พวกผมสร้างมันสุดฝีมือแล้วนะครับ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ใต้ล่างแล้ว สำหรับวันเสาร์นะครับผมจะไม่ลงคลิปนะครับผมจะไปลงคลิปไปเที่ยวนะครับ ผมจะลงคลิปวันจันทร์นะครับ สอง สอง เอ่อ สองคลิปเลยนะ นี่ แล้วก็ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ yeah Online station ถุย ไปละ บ๊ายบาย